ครับสวัสดีครับยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ทีมท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเป็น ฟิล์มเซรามิก อาร์ ทู นะครับผมเชิญเลย ไปเลยครับนะฮะตอนนี้ก็เป็นนะครับยูสุนะครับเป็น ที เอฟ อาร์ นะฮะเป็น แคปนะครับผมเข้ามาติดตั้งนะครับเป็นฟิล์ม เซรามิก นะครับเป็น อาร์ ทู นะฮะเซรามิก อาร์ ทู นะฮะมืดนอกสว่างในนะครับ ด้านในเนี่ยมองออกชัดเจนเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมด้านนอกเราก็มองเห็นกันแบบว่าลางๆนะฮะก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะฮะตอบโจทย์นะครับการใช้งาน นะฮะ มองกันเคลียร์ๆแบบนี้เลยนะฮะสว่างสดใสนะครับตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับผมกลางวันกลางคืนไม่มีปัญหา นะฮะ สว่างเลยแจ่มว้าว โอเค นะครับ ก็สำหรับนะครับเดือนนี้นะฮะ เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับเป็น ส่วนลดฟิล์มเซรามิกนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับก็ท่านใดสนใจผลงานหรือว่าอยากจะติดตั้งฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หกนะครับสวัสดีครับ